บักขามขวนแดงอินโดพี่น้อง รสชาติเพิ่นนี่สิบ่คือกันกับบักขามบ้านเฮาเด้พี่น้อง ขนาดหน่วยก็สิหน่วยใหญ่กว่า เบิ่งมือผมเด้อ พี่ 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 ขนาดหน่วยใหญ่กว่าหน้าผมอะครับพี่น้อง พี่ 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 สุดยอดเลยครับ ต้นนี้ผมปลูกไว้ตั้งแต่ผมเกิดครับผม 30 ปี เพิ่งออกหน่วยเมื่อวานนี่ครับ บักขามขวนแดงอินโดชื่อมันครับพี่น้อง ไผบ่เคยกินผมสิมาบอกรสชาติ สิมาชิมไปพร้อมๆ กัน แต่ก่อนแต่เก่า แต่เก่าแต่ก่อนเขาออกประวัติไว้ว่า บักขามขวนแดงอินโดมันสิบ่ส้มพี่น้อง แต่ว่าผมก็เฮ็ดแจ่วมาไว้ ผมก็ว่าบักขามหยังมันก็ต้องส้ม ผมก็เลยสิมาชิมพาพี่น้องชิมเบิ่ง เอามันคาต้นแนวนี้เลยแหละเนาะพี่น้องเนาะ นี่ เฮาก็ ตอนแรกเฮาก็เอาแบบบ่ใส่แจ่วก่อนเนาะ มันก็บ่ส้มเด้ล่ะ อันนี้เขาก็จะ เว้ยเนาะ
A few moments later.
บ่เห็นส้มเลย <laughs> บ่ทันได้กินบักขาม กินแต่แจ่ว ชิมเบิ่งพี่น้อง ว้า ปัง บ่ส้ม เหลือเชื่อ งงมากเลยครับผม กินบักทุเรียนกับแจ่วพี่น้อง กินบักทุเรียนกับแจ่วพี่น้อง สุดยอดเลยครับ เบี้ยมัน ตอนผมซื้อมาปลูกสมัยตะกี้ ผมนึกว่าต้นบักกูด บ้านเฮาเอิ้นว่าต้นบักกูดเนาะ ใบแนวนี้เนาะ ต้นบักกูดมาใส่ต้มไก่ต้มหยัง แต่ว่า เขาบอกว่าเป็นบักขามขวนแดงอินโด นี่ขวนจะเป็นสีแดงๆ นะ นี่ ขวนจะเป็นสีแดงๆ จังซี้นะ นี่ เห็นบ่ สีแดงๆ อยู่ขวนมัน มันความขวน มันแจ่วธรรมดา แต่ว่าข้าวคั่วที่ผมคั่วนี่ มันเป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่แอฟริกาพี่น้อง ผมเอามาเฮ็ดข้าวคั่ว แล้วยังมาเฮ็ดแจ่ว บักพริกก็เอามาจากพุ่นเยอรมัน เมื่อวานก่อนนี่แม่งบักพริกเบิด ผมก็เลยโทรสั่งให้แท็กซี่ แท็กซี่อยู่กรุงเทพฯ บอกว่าให้เจ้าขึ้นเครื่องบินเด้อ ไปสุวรรณภูมิเด้อ แล้วขึ้นเครื่องบินไปเยอรมัน ไปซื้อบักพริกมาให้ข้อยแหน่ ไปเยอรมันข้อยสิมาคั่วเฮ็ดแจ่ว ก็จั่งได้บักพริกมาเฮ็ดคั่วเฮ็ดแจ่วให้พี่น้องกินเบิ่งนี่นะครับผม ซั่นก็สิบ่ได้